วันนี้มีการจัดเวทีเสวนาครั้งสำคัญของสภาเกษตรกรแห่งชาติและอีก สิบสาม เครือข่าย ในหัวข้อวิเคราะห์ร่างพรบความปลอดภัยทางชีวภาพ หรือที่เรียกกันว่าร่างกฎหมาย GMO นะคะ ซึ่งผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและผลของการเสวนาวันนี้มีมติตรงกันที่จะคัดค้านร่างพรบนี้ และจะร่วมกันลงชื่อเพื่อขอให้รัฐบาลชะลอการนำร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาของสนช จนกว่าจะมีการปรับปรุงเนื้อหาให้รอบคอบมากกว่านี้ค่ะ เวทีเสวนาหัวข้อวิเคราะห์ร่างพรบความปลอดภัยทางชีวภาพ หรือร่างกฎหมาย GMO ซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อเช้านี้เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ร่างกฎหมายฉบับนี้ที่มีช่องโหว่หลายประเด็น ซึ่งเกรงจะส่งผลกระทบต่อระบบเกษตรกรรมในประเทศ และผู้เข้าร่วมแทบทั้งหมดมีความเห็นคัดค้านร่างพรบนี้ และขอให้รัฐบาลทบทวนเนื้อหาก่อนจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสนช โดยร่างพรบนี้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวแทนสมาคมแป้งมันสำปะหลังกลุ่มเกษตรอินทรีย์และกลุ่มอุตสาหกรรมข้าวโพดหวาน มองว่าร่างพรบนี้เอื้อประโยชน์ต่อบริษัทรายใหญ่ที่ได้สิทธิบัตรของสินค้าเกษตร มากกว่าจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของเกษตรกรรายย่อย และยังขัดกับแนวทางการพยายามผลักดันเกษตรอินทรีย์ในประเทศให้ก้าวหน้า ซึ่งจะทำให้สินค้าเกษตรของไทยที่ส่งออกไปต่างประเทศถูกปฏิเสธทันทีจากลูกค้าในประเทศที่ปฏิเสธพืชตัดแต่งพันธุกรรมหรือ GMO ผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีระบุว่าร่างกฎหมายนี้มีช่องโหว่อยู่มาก ตั้งแต่กระบวนการร่างที่ไม่มีตัวแทนเกษตรกร ซึ่งมีส่วนได้รับผลกระทบโดยตรงเข้าไปมีส่วนร่วม รวมถึงไม่มีแนวทางปกป้องคุ้มครองเกษตรกรที่ชัดเจน หากพืช GMO ปนเปื้อนในพืชธรรมชาติ
กลุ่มบุคคล เฉพาะฝ่ายสนับสนุนเรื่อง GMO เท่านั้น แต่ไม่เอา ภาคส่วนอื่นที่รับผลกระทบเลย ซึ่งเป็นภาคส่วนใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำนะครับเช่นกลุ่มที่เป็น non GMO หรือกลุ่มที่เป็นเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของรัฐบาล เพราะฉะนั้นสภาพัฒน์ก็ดีเนี่ยก็เลย ใช้คำว่า อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์เรื่องเกษตรของประเทศเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบกฎหมายมันก็เลยแทนที่จะเป็นการป้องกันความหลากหลายทางชีวภาพใช่ไหมครับ ความมั่นคงด้านอาหาร กลับกลายเป็นสนับสนุนให้มีการเปิดเสรีเรื่อง GMO นั่นเองนะครับ คือมันตัดตรงกันข้ามกับหลักการและเหตุผลนะครับอันเราสนับสนุนกฎหมายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ รายละเอียดแบบนี้นะครับ แต่ต้องไปยึดไอ้ตัวหลักการและเหตุผลนะครับ ที่เขียนไว้ในกฎหมายเป็นสำคัญครับ
นักวิชาการจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยอมรับว่าแม้วิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าไปมาก แต่ขณะนี้กลับเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทเอกชนมากกว่าจะเอื้อต่อการพัฒนาทางชีววิทยา และหากปล่อยร่างกฎหมายนี้ที่ยังไม่รัดกุมให้ถูกประกาศใช้ ก็จะมีโอกาสที่พืช GMO ปนเปื้อนในธรรมชาติ ซึ่งเท่ากับทำลายพันธุ์พืชท้องถิ่นที่นับว่าเป็นอัญมณีของประเทศ
เหล่านี้เวลาเข้ามาเนี่ยมันจะไปมีผลกระทบต่อพันธุกรรมท้องถิ่น พอมันเกิดการผสมเนี่ยไอ้ไอ้พันธุ์ท้องถิ่นของเราที่เคยเป็นพันธุ์บริสุทธิ์เนี่ยจะสูญสลายหายไปทันทีใช่ครับแล้วกระบวนการเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วมันเกิด ย้อนกลับไม่ได้ครับทำความสะอาดก็ไม่ได้ ยกเว้นคุณจะไปเผาทำลายทั่วประเทศซึ่งในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ มองในมุมเหล่านี้เนี่ยแล้วก็มองในทางนักวิทยาศาสตร์ที่ดูแลเรื่องของพฤกษพันธุศาสตร์เราคิดว่าเรากำลังสูญเสียความมั่นคง ในทรัพยากรเหล่านี้ไปนะผมจึงใช้คำว่าเรากำลังนอกจากทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วเรายังเผาบ้านอีกด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ครับเป็นอันที่เราเป็นห่วงมาก
ผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีระบุด้วยว่าเครือข่ายเกษตรกรและเอกชนในหลายจังหวัดจะเร่งเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์อย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกับส่งรายชื่อผู้ที่สนับสนุนให้ปรับแก้เนื้อหาร่างพรบนี้และจะส่งถึงรัฐบาลภายในสัปดาห์หน้าค่ะ